ในคืนนี้ ก่อนที่เราจะได้ หลับ ก่อนนอน ก็พิจารณาตนสักนิดหนึ่ง ก็ จะนั่งหรือจะนอนหรือจะ อยู่ในอิริยาบถใดก็ตามก็ลองน้อมนำใจของเรา คือนำใจของเราเนี่ย ไม่หยุดนิ่งๆ ก่อให้เกิด สมาธิอ่อนๆ ให้ใจรวม เป็นศูนย์รวมของพลัง พลังใจ นี่คือสิ่งที่ สร้างพลังใจได้อย่างง่ายๆ คือในโลกมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย น้อยคนที่จะรู้ เรียกในหมู่มนุษย์ มนุษย์ผู้น้อย มีน้อยนิดเดียว ที่สามารถสร้างพลัง พลังให้เกิดขึ้นด้วยตัวของตัวเอง ด้วยใจของตัวเอง โดยที่ไม่ไปพึ่ง ไปพึ่งสิ่งอื่นนอกตัว ไม่ต้องไปอาศัยอิงอาศัยบุคคลอื่น สิ่งอื่น มายกใจมาทำให้เกิดกำลังใจ การแสวงหากำลังใจที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการ แสวงหากำลังใจจากภายในตัวเราเอง จึงมีคำโบราณที่ว่า ชนะอะไรได้ก็ไม่เท่าชนะใจตนเอง การเอาชนะใจตนเองเนี่ยนะคือชัยชนะ และก็เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ นั้นในค่ำคืนนี้เนี่ยการทำสมาธิ เพื่อ ทำตนให้พ้นจากกองทุกข์ พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยพระองค์ก็ทรงตรัสรู้เรื่องทุกข์ คืออริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คือทุกข์ สาเหตุแห่งทุกข์ การดับทุกข์และผลจากการดับทุกข์ <coughs> ก็ตรัสรู้เรื่องสี่อย่างนี้ <coughs> เมื่อตรัสรู้เรื่อง เหล่านี้ก็ทำให้พระองค์แตกฉานทุกสรรพวิชาในโลก เพราะว่าทุกสรรพสิ่งทั้งหลายก็ตกล้วนตกอยู่ ในสี่อย่างเนี่ย เหตุทุกอย่างเนี่ย ถ้าเอา สี่อย่างนี้ไปจับก็เรียกว่าเอาอริยสัจสี่ไปจับเนี่ยก็จะ เห็น เห็นสัจธรรมเห็น หนทางแห่งการ ดับทุกข์เห็นหนทางแห่งการแก้ไขปัญหาทุกสิ่งอย่าง ทุกสิ่งอย่างในโลกที่เกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามเรื่องเล็กน้อยปานกลางเรื่องใหญ่ รวมไปจนถึงปัญหาในชีวิตที่เกิดขึ้นของตัวเรา เราต้องใช้อริยสัจสี่นี่แหละเข้ามานะดำเนินชีวิต เข้ามาเป็นบาทฐาน เป็นเหมือนสูตรสูตรแห่งการดำเนินชีวิตของเรา เมื่อเรามีสูตร เราก็สามารถดำเนินชีวิตไปอย่างถูกต้อง คือถูกต้องในที่นี้ก็คือทำตนไม่ให้ทุกข์ไม่ให้ทุกข์มากจนเกินไป ได้อยู่อย่างมีความสุข เพราะสัตว์ที่เกิดมาในโลกมนุษย์เนี่ยล้วนแล้วแต่ประสบทุกข์เป็นที่ตั้ง ตั้งแต่ทุกข์จากการกิน ทุกข์จากความหิว ทุกข์จากดินฟ้าอากาศความร้อนความหนาวความเย็น ความไม่สบายกายไม่สบายใจความคับแค้นใจ พิไรรำพัน การพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจ ไม่พอใจสิ่งใด นั่นก็เป็นทุกข์ ในสังเกตเห็นชีวิตเราเนี่ยอยู่กับความทุกข์มาตลอดเลยตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย แต่เราสังเกตได้ดีเนี่ย ชีวิตเนี่ยมันมีทุกข์อยู่เป็นประจำของมันอยู่แหละ ดังนั้นถ้าเราเรียนรู้เรื่องทุกข์เราก็จะ พบเหตุแห่งการดับทุกข์ และผลแห่งการดับทุกข์ก็จะเกิดขึ้น คือหนทางแห่งการดับทุกข์นั่นแหละ คือการดับทุกข์นิโรธ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะประสบทุกข์อย่างไรก็ตามแต่ ทุกข์จากครอบครัวทุกข์จากคนรัก ทุกข์จากสิ่ง ที่ไม่สมปรารถนา หรือหวังสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้น ก็เป็นความทุกข์ เราต้องอยู่ให้ชินอยู่ให้คุ้นกับสิ่งเหล่านี้ มองให้เห็น การจะทำให้ทุกข์ทุกข์มันมีอยู่เป็นปกติ แต่บางครั้งเรารู้รู้สึกว่ามันทุกข์ เหตุการณ์เหตุการณ์เดียว แต่บางทีบางอย่างเราก็รู้สึกว่าเรา ทุกข์มากกว่าปกติ นั่นก็หมายความว่า คือใจเราช่วงเป็นช่วงสภาวะที่ใจเรานะ ขาด ขาดสติบ้าง ขาดกำลังใจ คือถ้าเรามีสติพลังใจมันก็จะเกิดขึ้น ถ้าเราขาดสติพลังใจมันก็จะลดน้อยถอยลงไป ฉะนั้นถ้าเรามี มีพลังใจมีความสุข มีสติในการดำเนินชีวิตเนี่ย ความทุกข์ที่มาเยือนเรามันก็ ไม่สามารถทำอันตรายเราได้ ทั้งที่ว่า ความทุกข์มันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่ามัน ไม่มีผลต่อใจของเรา มีก็น้อย เหมือน เหมือนความทุกข์ตัวเท่ามดนะ แต่ความสุขเราตัวเท่าช้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ความทุกข์ มันมาหาเราขนาดไหนก็ตาม มันก็อาจจะทำแค่ ใจเราแค่สั่นคลอน แต่มันไม่สะเทือน แต่เมื่อใดก็ตามที่เราไม่ได้ฝึกใจ ปล่อยให้ความ เหตุการณ์ต่างๆรุมร้อมจิตใจเรา เราไม่รู้จักฝึกปล่อยวาง ไม่มีการฝึกสติ ไม่มีการ รู้เท่าทันเหตุแห่งทุกข์ รู้เท่าทันใจของตนเอง เมื่อนั้นเท่ากับว่าเรากำลังปล่อยให้ความทุกข์ เข้ามาสวม เข้ามามีบทบาท บดบังความสุขที่อยู่ในใจของเรา เมื่อความสุขมันถูกบดบังไป ความสุขมันมีแค่เท่ามดนะ แต่ว่าความทุกข์ที่มาเยือนมันตัวเท่าช้าง เพราะฉะนั้นแค่ สิ่งทั้งหลาย สัมผัสเราแค่นิดเดียว เราก็ อ่อนไหวหวั่นไหว ทำให้เราเองเสีย เสียสมดุลของใจ ทำให้เราเองขาดสติเมื่อขาดสติ เราก็จะหลุด พลั้งเผลอทำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ในเรื่องเล็กน้อยก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ฉะนั้นเมื่อเราเองจำเป็นที่จะต้องดำเนินชีวิต อยู่ในโลก เราก็ต้องเข้าใจโลก เข้าใจชีวิต เราจะได้อยู่บนโลก ได้มีชีวิตที่ สุขสบาย พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงสรุปสอนอยู่เพียงแค่อย่างเดียว คือไม่ประมาท พระองค์ก็ทรงตรัสไว้อย่างชัดเจน บุคคลใดประมาทแล้วบุคคลนั้นชื่อว่าตายแหละ แม้มีชีวิตอยู่ก็ชื่อว่าตาย นั่นพระองค์กำลังเตือนสติให้เราคิด ฉุดคิดขึ้นมาได้ ว่าชีวิตเนี่ยไม่ใช่ของเล่น เพราะชีวิตเราคือชีวิตจริงๆ ไม่ใช่ชีวิตที่จะเล่นๆ ถ้าเราคิดว่าชีวิตมันเป็นของเล่น เราก็จะเอาชีวิตของเราไปถล่มไปทลาย ไปทำในเรื่องราวที่มัน ทำร้ายตัวเอง เหมือนการแก้ไขปัญหาบางอย่าง เมื่อประสบพบกับความทุกข์ อกหักบ้าง เสียใจบ้าง หลายๆเรื่องหลายๆราว ผิดหวังกับงาน ผิดหวังกับความรัก ผิดหวังกับเหตุการณ์ต่างๆ เจอปัญหาอุปสรรคมากมาย โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนรุมร้อมจิตใจ ชีวิตเหมือนจะพังลงในวันนี้ เหมือนเราจะไม่มีทางไป ชีวิตมันประสบพบกับความกับเส้นทางของ ไม่สามารถที่จะเดินก้าวข้าม เหมือนชีวิตมันตันอยู่แค่นี้ หมดหนทางที่จะไปต่อ จริงๆมันไม่ได้มีอะไรหรอก แต่ เราขาดสติ เราประมาท เราปล่อยให้ทุกสิ่งทุกหลายเนี่ยผ่านเข้ามารุมร้อมจิตใจเรา เพราะเราไม่มีสติยับยั้งชั่งใจเราตั้งแต่ต้น เราปล่อยให้สิ่งทั้งหลาย ทั้งเรื่องดีไม่ดีเราก็เข้ามา รุมร้อมจิตใจเรา ทั้งคนที่ไม่ดี ทั้งเหตุการณ์ที่ไม่ดี เราก็คิดว่ามันคงไม่มีอะไร คิดว่าการ ทำผิดศีล การ ทำอย่างอื่นๆ ที่จะเป็นทางมาแห่งความไม่ดีทั้งหลายเนี่ย ก็คงจะคิดว่าทำแค่นิดเดียวคงไม่มีอะไร นั่นแหละคือความประมาท ก็เรียกว่าประมาทในการดำเนินชีวิต ปล่อยให้ความทุกข์เข้ามา กัดกินใจเราไปทีละนิดทีละนิด พอเราปล่อยปละละเลยไปอย่างนั้น เราไม่มีสติไม่มีสมาธิ ไม่มีการใช้โยนิโสมนสิการ เพราะชีวิตหนึ่งชีวิตเนี่ยมันมีค่าสูงส่ง ที่เราจะเอาชีวิตของเราไปทำเล่นๆ ปล่อยปละ ปล่อยไปตามกระแสของกิเลส ปล่อยไปตามความยินดีของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อยากเที่ยวก็เที่ยว อยากกินก็กิน อยากดื่มก็ดื่ม ปล่อยปละไป ก็เรียกว่ากินเที่ยวเล่นสนุก เพราะคิดว่าเกิดมาทั้งทีก็ต้อง เอาชีวิต ไปทำอย่างนั้นให้มันคุ้มค่า แต่มันไม่ได้คุ้มค่า เพราะเรากำลังเอาชีวิตไปทำเล่นๆ เพราะสิ่งเหล่านั้นเรากำลังเล่นกับชีวิตของตนเอง เมื่อเราทำอย่างนั้นเราก็จะได้ สิ่งที่ตอบแทนกลับมานั่นคือ ปัญหาทุกอย่างก็จะรุมร้อมจิตใจเรา ความทุกข์มันถูกสะสมมันก็ระเบิด เหมือนความทุกข์มันตัวเท่าช้าง แต่ความสุขที่มันมีอยู่นั้นมันเท่ามด มันก็เหมือนชีวิตมันหมดอาลัยตายอยาก เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอสภาพสภาวะอย่างนี้ยากที่จะถอนตัวได้ มันไม่มีอะไรที่จะแก้ไขไม่ได้หรอก เพราะพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสไว้แล้ว ให้เราเรียนรู้ เราก็ต้องหยุด เหมือนองคุลิมาน เดินทางมาสู่ ชีวิตที่ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง คือเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ไป เบียดเบียนกันมา ฆ่าล้าง จะได้เป็นเจ้าโลก ถูกอาจารย์สอนผิดๆ มาเจอพระพุทธเจ้า ก็คิดว่าตนนั้นยากที่จะถอนตัวเองได้แล้ว เจอนิ้วพระพุทธเจ้าเป็นนิ้วสุดท้ายที่จะครบพัน เพราะอำนาจ อำนาจความหลงที่คิดว่าตนนั้นถอนตัวไม่ได้ จากความทุกข์ ก็ต้องไปให้ถึงที่สุดของความทุกข์ แต่มันไม่สุด เมื่อเจอพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรง ถามเพียงแค่สั้นๆ ว่าเรานั้นหยุดแล้ว เธอนั่นนะยังไม่หยุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงคำถามบางคำถามก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เราเป็นอยู่ ที่เราคิดว่าไม่สามารถที่จะถอนตัวได้ มัน ไม่มีคำว่าสายเกินไป เพียงแค่เราหยุด หยุดคิด ไตร่ตรอง พิจารณาโยนิโสมนสิการ ไตร่ตรองไป ที่ตัวเราเองนี่แหละ ไตร่ตรองไป ดูใจของตน ชีวิตที่ผ่านมาผิดพลาดมาเป็นครูครูของชีวิต คือเราเรียนรู้เรื่องทุกข์ประสบปัญหาทุกข์มากมาย เมื่อเรามีความทุกข์นั่นแหละ ความทุกข์จะสอนให้เรารู้จากเหตุแห่งความทุกข์ ว่าทุกข์เป็นสิ่งที่ควรละ ไม่ใช่สิ่งที่ควรยึดมั่นถือมั่น ยิ่งถือมั่นครอบครองหวงแหน มันก็ยิ่งแต่หนัก หนักเข้าไปเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงสอนให้เราเองรู้จัก ปล่อยวาง วางวางความทุกข์ ก็คือเหตุ ให้เราใช้สมุทัยคือเหตุแห่งความทุกข์รู้จักทุกข์ เมื่อรู้จักทุกข์แล้วก็ รู้หนทางแห่งการดับทุกข์ การดับทุกข์ได้ก็มีหนทางเดียว คือปล่อย ปล่อยความทุกข์นั้นไป อย่าไปยึดมั่นอยู่กับความทุกข์ที่เรากำลังเจออยู่ ก็คือดับทุกข์ไป ดับทุกข์ ที่มันเป็นอยู่เฉพาะหน้าของเรา เมื่อเราดับไปทีละเปลาะ มันก็ค่อยๆคลายเหมือนสายยาง เชือกที่พันกัน ตอนแรกเราคิดว่ามันก็คงจะแก้ไม่ได้หรอก มันพันกันจะยุ่งเหยิง แต่พอเราค่อยแค่ไปทีละเปาะทีละเปาะค่อยๆใจจะยอนิ่งๆมีสมาธิมีสติเมื่อมันหลุดไปเปาะหนึ่งมันก็ได้ทีละเปาะสองเปาะสามเปาะมันก็หลุดไปเรื่อยหลุดไปอย่างเงี้ย เมื่อเราหลุดไปความสุขมันเริ่ม ทยอยกลับเข้ามา สติเรามากขึ้นสมาธิเราแน่นขึ้นใจมันก็เริ่มแช่มชื่นเบิกบาน มันเริ่มมีพลังใจ เมื่อมีพลังใจความสุข การกลับมาดูแลตัวเองมันก็เกิดขึ้น การเอาใจใส่ มีสติเมื่อใด ความสุขก็มาเมื่อนั้น เมื่อได้ความสุขชีวิตมันก็สืบต่อไปได้มันก็อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป เพราะนั้นชีวิตเราเกิดมาเนี่ยเพื่อ ไม่ได้เกิดมา เพื่อ ว่างเปล่า แต่เกิดมาเพื่อสร้างสังสม เพื่อ การ ดับทุกข์ ที่มีอยู่ในใจของเรา นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องมา คือการเกิดเนี่ยคือกำไรของชีวิตไม่ได้เกิดมาเพื่อขาดทุน เมื่อเราเกิดมาแล้วเนี่ยนั่นแหละคือต้นทุน ของทุกชีวิต ยิ่งกว่า สิ่งใดๆในโลกที่มีค่ามันไม่มีใด มีค่าเท่ากับตัวของเรา แต่เรายังเห็นคุณค่าของเรา ในตัวเรา คนทั้งโลกเราก็ไม่เห็นคุณค่าของใครทั้งสิ้น เหยียบหัวเขาได้เราก็จะเหยียบ ถือตัวได้ก็จะถือไป แบกตัวเองไป ว่าเราดีกว่าเขาเด่นกว่าเขา ดังนั้นชีวิตทุกชีวิตล้วนสำคัญแม้แต่มดปลวกสัตว์ตัวเล็กตัวน้อย เขาก็รักชีวิตของเขาแม้เราก็รักชีวิตของเรา เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ เราจะเห็นคุณค่าในทุกสิ่งในโลกเมื่อเราเห็นคุณค่าทุกสิ่งในโลก เราจะรักตัวเองและกลับมาดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเรา เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตเข้าใจธรรม เราก็จะมีชีวิตอยู่เพื่อธรรม คือทำทำความสุขให้มันเกิดขึ้น ดับทุกข์ให้มันชัดเจน อะไรที่มันทุกข์เราก็จะสามารถดับได้อย่างง่ายดาย เพราะว่าปัญหาและอุปสรรค ไม่เคยมีสำหรับผู้ที่มีจิตใจที่สูงส่ง ปัญหาและอุปสรรคทั้งหลายที่มาล้วนแล้วแต่เป็นบททดสอบให้เขาก้าวข้าม และเป็นบททดสอบอย่างดียิ่งสำหรับชีวิตของเขา อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในโลกและผ่านมาในชีวิตของเรานั้นทำให้เราเองเรียนรู้ที่จะอยู่อยู่เพื่อสู้ดิ้นรน และก็ดับ สิ่งทั้งหลายด้วยตัวของเราเอง ฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่ยังท้อแท้ท้อถอยหมดอะไรในชีวิต ก็เราก็ขอหยุด เหมือนน้ำที่มันขุ่น เมื่อเราปล่อยให้มันนิ่งๆใจคนก็เช่นเดียวกัน เราลองหลับตา ปล่อยใจนิ่งๆ ไม่ต้องไปคิดปรุงแต่งสิ่งใดทั้งสิ้น ถ้ามันจะตายก็ปล่อยให้มันตายไป เมื่อนั้นไม่มีอะไรหรอกในโลก ถึงครา ชีวิตมันก็มีขึ้นมีลง เมื่อใดขึ้น เราก็อย่าลิงโลดจนเกินไป เมื่อใดลง เราก็เฉยๆ ไม่ต้องไปทุกข์ดิ้นรนกับมัน จะเอาอะไรกับตัวของเรา ใจของเราที่มันยังมีกิเลส มันก็ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง สุขบ้าง ทุกข์บ้าง คละเคล้ากันไป บางครั้งสุข บางครั้งทุกข์ บางครั้งเฉย ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยตลอดมา ถ้าเราสังเกตดู พระพุทธเจ้าพระองค์ถึงบอกว่าเราต้องมีสติ มีสติทุกขณะจิตที่เราคิดที่เราพูดที่เราทำ จะพูดอะไรแต่ละอย่างก็ต้องคิดให้มันดีก่อนที่จะพูดออกมา จะทำอะไรลงไปก็ไตร่ตรองแล้วไตร่ตรองอีก ย้ำ ย้ำคิดย้ำพูดย้ำทำ คิดซ้ำๆอยู่อย่างนั้นก่อนที่จะลงมือกระทำอะไรลงไป แม้มันจะผิดพลาด มันก็พลาดให้น้อยที่สุด พูดไปแล้วคำพูดนั่นแหละจะเป็นนายของเรา แต่ถ้ายังไม่พูดเราก็เป็นนายของคำพูด ฉะนั้นจึงคนโบราณถึงบอก หูตาให้หนัก อย่าปากไว อย่าใจกล้า ต้องเป็นคน ที่หนักแน่นหนักหน่วงมั่นคง อย่าหวั่นไหว ต่อสิ่งใด นั่นแหละคือหลักคิดของบัณฑิตทั้งหลาย เมื่อเราเป็นโลกพระพุทธเจ้าเราก็ต้องดำเนินตามอย่างพระองค์ท่าน เราเป็นชาวพุทธ หรือไม่ใช่ชาวพุทธก็ตาม แต่ชีวิตทุกชีวิตล้วนแล้วแต่ต้อง ล้วนแล้วแต่ต้องเอาตนให้รอด เพราะนั้นเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ แม้พระพุทธเจ้าพระองค์ก็มีสัญชาตญาณของการเอาตัวรอด คือจะต้องเอาตนให้รอดจากความทุกข์ เวียนว่ายตายเกิดเกิดแก่เจ็บตาย พระองค์จึงมาเป็นพระพุทธเจ้าและสอนวิธีการดับทุกข์ สอนหนทางในการดับทุกข์ให้กับพวกเรา เพราะนั้นเราก็ต้องใช้โยนิโสมนสิการ ควบคู่ไปกับการมีสติ ควบคู่ไปกับ การดำเนินชีวิตของเรา ชีวิตเราจะได้ผิดพลาดได้น้อยที่สุดในเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิต เพราะนั้น แม้ ตะเกียง มันดับลงไป ด้วยแรงลมก็ดี ด้วย อุปสรรคใดๆก็ตามที่มาทำให้มันดับลงไป ก็เหมือนกับชีวิตของเรานั่นแหละ เจอแรงลม เจอเหตุการณ์ในชีวิต อุปสรรคใดๆก็ตาม ที่มาทำให้เราเอง ต้องหมด หมดพลังใจ หมดพลังใจได้ มันก็ยังมีเชื้อ เชื้อตัวนี้นี่แหละ เมื่อเรา จุดขึ้นมาใหม่ ทำให้มันเกิดขึ้นมาใหม่ มันก็ยังส่องสว่างได้ อาจจะเป็นแสงสุดท้าย เมื่อเราสู้ฮึดสู้ แสงสุดท้ายที่เรายังเหลือไว้นั่นแหละ จะเป็นแสงสว่างสุดท้ายที่จะนำ ชีวิตของเรา ให้สว่างยิ่งกว่าเดิม สดใสยิ่งกว่าเดิม เหมือน ใบไม้ต้นหญ้า ที่ผลิดอก ออกใบมาใหม่ ย่อมสวยงามกว่าเดิม โตกว่าเดิม และก็มั่นคงกว่าเดิม เพราะฉะนั้นชีวิตของเราทั้งทั้งหลาย ก็ขอให้ น้อมนำใจของตน ให้มีสติ มีสมาธิ มีปัญญาแก้ไขปัญหาทุกอย่าง ได้ด้วยตัวของเราเอง บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เนี่ย ก็ต้องอาศัยความเพียรของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งตัวเองให้ได้ ดังพุทธพจน์ที่ว่า อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน ไม่มีใครที่จะมาพึ่ง เป็นที่พึ่งให้เราได้ เราต้องช่วยตัวเองก่อน ช่วยตัวเองหนึ่งก้าว แล้วจะมีคนอื่นเขาเข้ามาช่วยเราอีกหนึ่งก้าว เป็นอย่างนี้เสมอ แต่ถ้าเราไม่รู้จักช่วยตัวเองไม่ดิ้นรน ใครในโลกนี้ก็ไม่อยากมาช่วยเรา เพราะนั้นอย่าจมปลักอยู่กับปัญหา ให้เรา หาหนทางที่จะข้ามก้าวข้ามผ่านปัญหาเหล่านั้นให้ได้ด้วยตัวของเราเอง และสิ่งที่ดีทั้งหลายจะเข้ามาหาเรา เพราะนั้นในคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน ตั้งจิตตั้งใจ ทำภาวนาไป ทำสมาธิให้มันเกิดขึ้น ยิ่งมีสติมีสมาธิเท่าไร ใจเราก็แช่มชื่นเบิกบานมากเท่านั้น ความสุขก็วิ่งมาหาเรา แต่ถ้าเราไม่มีสมาธิไม่มีสติ ความสุขก็หนีห่างเราไป ความทุกข์ก็จะเข้ามาหาเราแทน มันแปลกตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนไม่มีผิดหรอกที่ทำที่ให้เรารู้จักการ ทำทานรักษาศีลและก็เจริญสมาธิภาวนา เป็นสิ่งที่ดีงามและถูกต้องที่สุด เราจะหนีอะไรก็หนีไม่พ้นหรอก เพราะแม้ตัวเรานักวิทยาศาสตร์จะเรียนจบสูงขนาดไหน ก็เรียนรู้เพื่อเอาตัวรอด เพื่อดับทุกข์ ในตัวเองแค่นั้นแหละ แต่สิ่งที่พระเจ้าพระองค์ทรงสอนดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง เราก็ไม่สนใจ เราก็ทิ้ง คิดว่า มันไม่เกิดประโยชน์อะไรต่อตัวเราเอง แต่ผลสุดท้ายเราก็หนีสิ่งที่พระเจ้าพระองค์ทรงสอนไว้ไม่พ้น เมื่อเราเจอทุกข์เจอปัญหาเราก็ต้องวิ่งย้อนกลับมาหาคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเหมือนเดิม ดังนั้นเราก็อย่าทิ้ง เรามีสิ่งดีๆอย่างนี้อยู่ในตัวเรา เราเป็นชาวพุทธ เรามีของที่ดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องวิ่งไปหาใครใดๆในโลก ขอให้เรายึดมั่นในคำสอนของครูบาอาจารย์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า และเราจะได้สิ่งที่ดีที่สุดในโลก สิ่งที่ประเสริฐที่สุดในโลก สมดังที่อมตะวาจาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรง ตรัสไว้ในวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ที่ผ่านมานี่แหละว่าเราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก เป็นผู้เลิศที่สุดในโลก เมื่อเราปฏิบัติตามอย่างท่าน เราก็จะได้สิ่ง ที่ท่านได้ ฉะนั้นก็ขอให้ตั้งใจกันต่อไป คืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านหลับให้เป็นสุข มีความสุขอยู่ในปัจจุบันขณะจิต ขอเจริญพร